อยากจะบอกว่า นี่ของเล่น ไอเนี่ยเจ็ดเหรียญโปสการ์ดนี่ หนึ่งจุดสอง เหรียญนะครับ น่ารัก ข้างหลังผมก็คือ Rijksmuseum นั่นเอง เดี๋ยวจะเดินไปที่ Van Gogh Museum ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ก็คือ อยู่ข้างหน้านั่นเอง ใกล้ๆไม่ไกลนะครับ คนเยอะมาก อันนี้วันจันทร์นะเนี่ย นี่ตรงนี้มีร้านขายของแยกมาด้วย ตอนนี้ก็มาเดินอยู่ใน Museum Square หรืออะไรประมาณนี้ เพราะว่าแถวๆเนี้ยมันจะรายล้อมไปด้วย museum นะ ซึ่งก็จะมี Rijksmuseum มี Moco Museum ตรงนั้น แล้วก็ Van Gogh Museum ตรงนู้น ข้างหน้าก็จะมีเป็น museum แบบศิลปะร่วมสมัยอีก museum มากมายก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอ่าเป็น art museum อ่ะ เป็น museum ศิลปะต่างๆ แต่ไม่รู้เขา แยกออกอะไรยังไง มี museum เพชรด้วยนะแถวเนี้ย คนเยอะมากๆ ตอนนี้ก็เดินมาถึง Van Gogh Museum แล้วนะครับ ผมก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ ผ่าน Klook นะ นี่เลย เนี่ยเดี๋ยวคงเข้าทางนี้ก่อน เข้ามาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องโถงกลาง เดี๋ยวเอากระเป๋าไปฝากก่อน ตอนนี้ออกมาจาก Van Gogh Museum แล้วมาดูของฝากกัน นี่ น่ารักมากของที่ระลึก นี่ชอบอันนี้มาก เนี่ย มันเล่นได้นะ แต่เล่นมือเดียวไม่ได้ มันจะแผ่เงี้ยได้ นี่แผ่ไปแผ่มาได้ ปึ๊บ แผ่เป็นรูปต่างๆหนังสือนี้น่ารักมากเลยนี่ หนังสือประวัติแวนโกะนะครับ เพราะว่าทำเป็นแบบเป็นรูปการ์ตูนด้วยนี่ สวยจังเลย อันนี้ยี่สิบสี่เหรียญ แล้วก็มีพวกล่มอันนี้ล่มอันนี้ยี่สิบเจ็ดเหรียญ รูปรูปวาดดอกทานตะวัน อันนี้เหมือนเป็น เป็นผ้า ผ้าหมวกรูปดอกทานตะวันสวยดี มีถุงเท้าด้วยอยู่นี่ แล้วก็มีแก้วลายต่างๆนี่เลย รูปลายหน้าเวนโกะ รูปห้องนอน รูปดอกซากุระหรือเปล่ารูปทุ่งข้าว แล้วก็รูป ดอกทานตะวัน แล้วก็รูปน้าผี อ่าตอนนี้ก็ออกมาจาก Van Gogh Museum แล้วนะครับเดี๋ยวไปเช็คอินโรงแรมก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไปฝากกระเป๋าไปนั่งพักสักแป๊บก่อนแล้วก็เดินทางต่อเนี่ยด้านหลังผมก็เป็น Van Gogh Museum นั่นเอง นี่เลยเห็นไหม Van Gogh Museum แล้วก็ด้านหน้าตัวนู้นก็จะเป็น Rijksmuseum ก็คือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับออกมาจาก Van Gogh Museum ก็ได้แม่เหล็กเหล็กตู้เย็นมาอีกสามอัน น่ารักดีข้างใน Van Gogh Museum เนี่ยเข้าใจว่าเขาไม่ให้ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับแต่สามารถที่จะถ่ายรูปได้หมายถึงถ่ายรูปชิ้นงานได้แล้วก็ถ่ายเซลฟี่เอาหน้าตัวเองไปถ่ายกับชิ้นงานได้แต่ว่าถ่ายวิดีโอไม่ได้ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาข้างในก็มีทั้งการจัดแสดงผลงานของแวนโกะแล้วก็ของศิลปินอื่นๆด้วยน่าจะเป็นศิลปินที่ร่วมสมัย กับแวนโกะนั่นเองนะบางผลงานเขาก็เอาไปตั้งคู่กันเพราะว่าหน้าตาคล้ายๆกันอะไรประมาณเนี้ยเหมือนวาด เรียนเรียนกันมาประวัติแวนโกะก็คร่าวๆก็เกิดปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ที่เนเธอร์แลนด์หลังจากนั้นก็คือย้ายตามครอบครัวไปที่นั่นที่นี่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปอยู่ที่ปารีสในช่วงชีวิตสุดท้าย แล้วก็เสียชีวิตตอนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อายุก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ลบ หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบสาม กี่ปีเองสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดปีเองอายุน้อยมากนะครับเคยมีประวัติว่าพอช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เนี่ยก็เริ่มที่จะจิตใจไม่ไม่ปกติแล้วพอหลังจากนั้นปีหนึ่งเนี่ยก็เข้ารักษากับทางจิตเวชนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จบชีวิตตัวเองด้วยการยิงตัวตายนะครับตอนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ที่ฝรั่งเศสนะครับผลงานข้างในเนี่ยเยอะมากนะครับจากที่เราเคย คิดถึงแวนโกะและนึกภาพของรูปวาดของเขาเป็นอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะเขามีเขาวาดได้หลายรูปแบบมาก แต่เท่าที่สังเกตได้เนี่ยหลังจากช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เป็นต้นไปเนี่ยหน้าตาก็จะออกมาแบบที่เราเห็นนะครับ แบบที่มันเป็นลายฉวัดเฉวียน อ่า เดี๋ยวใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมโปะภาพให้ดูแล้วกัน แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาก็วาดเป็นรูปธรรมดาธรรมดานี่แหละครับนะก็พอเข้าไปดูเนี่ยก็ได้เห็นถึงพัฒนาการของรูปวาดของของแวนโกะแล้วก็มีรูปวาดคนอื่นด้วย ข้างในก็จะมีรูปที่รู้จักกันดีก็เช่น Sunflower อ่ารูปเนี่ยรูปไอ้เนี่ยรูปไอ้ดอกทานตะวันเนี่ย จริงๆเห็นว่ามีหลายเวอร์ชั่นมาก แล้วก็แต่ละเวอร์ชั่นก็จะไปอยู่ตามส่วนต่างๆของโลก แกลเลอรี่ต่างๆของของโลกนะครับ อเมริกาญี่ปุ่น อังกฤษนะครับ แล้วก็มีรูปทุ่งข้าวสาลี มีรูป Potato Eater Potato Eater เนี่ยก็เป็นรูปที่แวนโกะวาดในช่วงแรกๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะรูปเนี่ยก็จะแตกต่างจากรูปที่เราคุ้นชิน Starry Night ไม่มีนะครับ ไอราตรีประดับดาวเนี่ยไม่มีที่เราเห็นเป็นรูปโบสถ์แล้วก็เป็นรูปดาวเป็นรูปท้องฟ้าม้วนๆอ่ะไม่มีนะ แล้วก็จะมีรูป self-portrait ของแวนโกะเนี่ยเยอะมากข้างในนะครับ จะเห็นเลยว่าพัฒนาการของการใช้สีการใช้เส้นเนี่ยของแวนโกะเนี่ยเป็นยังไง ตามที่เราคุ้นชินใช่ไหมครับว่าเราจะเห็นว่าแวนโกะเขาจะวาดเป็นเส้นๆขีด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 แล้วก็มารวมๆกันนะแล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาแปลกๆ เรียกว่าเป็นแบบ neo impressionist อ่ะเป็น post impressionist อ่ะเออหลังจากนั้นก็จะเป็นรูปแบบนั้นตลอดลักษณะแบบอ่าค่อนข้างที่จะบิดเบือนจากความจริง โอเค ตอนนี้กำลังเดินกลับโรงแรมนะ นี่เลย เดี๋ยวไปพักผ่อนกันก่อน แล้วค่อยออกมาเที่ยวต่อเอาเดี๋ยวถ่ายนี้ให้ดูอันนี้เป็นลักษณะบ้านเรือนของอัมสเตอร์ดัมนะครับ เขาก็จะมีสวนเล็กๆหน้าบ้านอย่างนี้นะเขาอุตส่าห์ปลูกได้อีกเนาะ แล้วก็มีที่จอดจักรยานเห็นไหม แล้วมีรถแบบนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถยนต์คันเล็กๆ ปุ๊กปิ๊กกระปุกกระปิ๊กเนี่ย นี่ก็คือความสวนหน้าบ้านของเขา แม้ว่าที่จะเล็กน้อยเขาก็ยังมีสวนหน้าบ้านนะครับ เออ ก็น่ารักดีนะเนี่ยเอามารีวิวโรงแรมให้ดูนะครับ Blossom City นี่เลย เป็นห้องเล็กๆ กระทัดรัดมาก นี่ นี่มีทีวีให้ด้วยหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้เป็นฮีเตอร์ แล้วก็เตียงก็ประมาณนี้นะครับ นอนกันอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นพัดลม เป็นแอร์ นี่แล้วก็มีหน้าตรงหน้าต่าง เปิดไปเห็นอะไร อ๋อ อันนี้จะอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านเขานะ นี่ เป็นวิวหลังบ้าน มีไฟฉาย ชอบที่มีอ่าอย่างน้อยก็มีห้องน้ำนะครับ อยู่ในตัวนี่ห้องน้ำสบายมาก เปิดไฟตรงไหน ตรงนี้ นี่ห้องน้ำสบายเลย แล้วก็มีกระจกข้างหน้าตรงนี้ อ่ะให้ดู กระจก โอเค สบายแล้ววันนี้ อ่ะเดี๋ยวพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันต่อครับผม นี่เลย ตอนนี้ก็กระโดดมาอยู่ที่ตลาดอัลเบิร์ตเคยสตาร์ทนะฮะ นี่เป็นตลาดสด เราจะมาหาอะไรกินกันที่นี่ ว้าว นี่ขายปลาด้วย มีปลาแฮริ่งสดหรือเปล่าที่ตรงนี้ขายปลา ขายปลาขายอาหารทะเล พามาดูตลาด เดินเปิดท้ายตลาดคนเดินถนนคนเดินนะครับ ในอัมสเตอร์ดัมนะครับ นี่อยู่ใกล้กับที่พักเลยเดินมาไม่ไกลเลย อันนี้ขาย fish and chips มันฝรั่งทอด อันนี้ขายอะไรเอ่ย นี่ขายถั่ว เออ ที่นี่เขาชอบกินถั่วกันด้วยนะ เขากินถั่วกันเขาปลูกถั่วกิน อ๋อ ตรงนี้มีเครื่องเซรามิก แล้วก็จะมีพวกดอกไม้ ดอกทิวลิปจำลองนี้นะฮะ นี่น่ารักมาก อ่า นี่ขายอะไร นี่ขายเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์กับไก่ย่าง จริงๆคิดไว้แล้วว่าจะกินอะไร เดี๋ยวจะไปกิน stroopwafel เป็นวัฟเฟิลแบบเนเธอร์แลนด์นะฮะ แต่ไม่รู้ร้านอยู่ตรงไหนหาร้านก่อน นี่เขาจะมีสองแบบเป็นช็อกโกแลตกับ original นะฮะทำกันตรงนี้เลยทำสดๆเลย ก็มีแบบถุงแบบนี้ด้วยนะฮะเนี่ยแต่นี่สามเหรียญ
Between.
เนี่ยก็ทำให้ดูนะครับ
The other side comes on top. And this is your chocolate, sir.
โอเค
Start here, sir, and then the chocolate.
Thank you.
Enjoy it. See you.
อ่าได้มาแล้ว ร้านอยู่นี้เลย stroopwafel นะครับ แล้วก็ได้แบบนี้มา เดี๋ยวไปไปหาที่ยืนกินก่อน คนทำน่ารักมากเลยทำให้ดูด้วย นี่มายืนกิน stroopwafel นะครับ นี่เลย อืมแป้งกรอบส่วนข้างในนิ่มอร่อยมาก ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นไส้คาราเมลนะครับ เนี่ย เป็นเป็นไส้คาราเมลแล้วก็ อีกข้างเนี่ยเป็นช็อกโกแลตเนาะปกติถ้าสั่ง original ก็เป็นคาราเมลกรอบนอกนุ่มในเป็นอาหารประจำชาติของเนเธอร์แลนด์เลย เรียกว่า stroopwafel อร่อย ตลาดมันก็ยาวไกลกว่าที่คิดนะครับเนี่ย ตรงนี้ขายปลาแฮริ่งเฮ้ยเดี๋ยวมากินดีกว่า น่ากินจังเลยตอนนี้ก็ปิดร้านกันเยอะแล้ว ตรงนี้มีร้านญี่ปุ่นด้วยขายไก่ทอด ขายเป็นปลาหมึก แล้วก็จะมีพวกแม่เหล็กอย่างนี้ เนี่ยแม่ลงแม่เหล็กเต็มไปหมดเลย อ่าตอนนี้ก็เดินกลับทางเดิม เดี๋ยวจะมากินปลาแฮริ่งดีกว่านี่ปลาแฮริ่งสดอยากกินอีกนี่มากินซื้อปลาแฮริ่งร้านนี้นะครับ นี่ เหมือนเหมือนว่าจะเหลือตัวสุดท้ายเลย ก็เลยซื้อแบบแบบเนี้ยแบบสดแบบข้างบนนี่แบบนี้ น่าจะ สามจุดห้า เหรียญ นี่เลย ปลาแฮริ่งนะฮะมานั่งกินที่ข้างร้านเขาเลยนี่ร้านก็อยู่นี่ นี่เดี๋ยวกินให้ดูมันจะเป็นปลาแฮริ่งสดอย่างนี้ เนี่ยปลาแฮริ่งสดแล้วมันจะมี หอมหอมใหญ่ซอยแล้วก็แตงกวาดอง ไอเนี่ย สามจุดห้า เหรียญ ก็ราคาประมาณนี้ กินดู อืม Very good มีฝรั่งมาเดินถามด้วย เป็นไงบ้างเธอ บอกว่าอร่อย very good เลยนี่เมื่อกี้มากินปลาร้านนี้เลยจริงๆเขามีหลายแบบนะครับมีปลาทอดด้วย แล้วก็ปลาแฮริ่งที่ซื้อเนี่ยเขาก็ถามว่าจะเอาแบบไหนเอาแบบสดแบบที่กินเมื่อตะกี้หรือว่าแบบห่อขนมปังเออก็ไม่อยากกินขนมปัง <laughs> ก็เลยเอาแบบสดกินกับ หัวหอมแล้วก็แตงกวาดองอร่อยดีชอบมากนี่กินไปรอบที่สองแล้วติดใจ <laughs> เนี่ยตลาดก็ปิดเรื่อยๆแล้วแต่ร้านของกินยังมีอยู่นะฮะ นานมีนกหนึ่งตัวอยู่บนรถเห็นไหม น่ะตรงนี้ขายผลไม้ด้วยน่ากินมากเลย นี่เขาขายมะพร้าวด้วย เนี่ยเป็นตลาดสดเลยสตรอเบอรี่วันนี้สี่เหรียญ น่ากินมาก สี่เหรียญต่อชิ้น เออลูกนี้น่ากินจังเลยอ่ะเมื่อกี้ก็เดินกลับไปที่ร้านสตรูปวัฟเฟิลอีกทีนะครับ ก็เลยได้เนี่ยมาหนึ่งอัน เป็นสตรูปวัฟเฟิลอันนี้แบบทำสำเร็จรูปแล้ว อ่าเดี๋ยวลองไปชิมดูถ้าอร่อยก็จะได้ซื้อเพิ่ม <laughs> เออเป็ดนี้นี่มีทั่วจริงๆเลยนะเนี่ย มีทั่วเนเธอร์แลนด์เลยเห็น แล้วก็ที่แน่ๆต้องเป็นเสื้อสีส้มนะครับมาเนเธอร์แลนด์เนี่ย แล้วก็มีถุงเท้าลายกัญชาด้วยเนี่ยเห็นไหมถุงเท้าลายกัญชา marijuana เดินเพลินมาก เดินจนตลาดวายไม่ใช่อะไร ตลาดเขาจะปิดอยู่แล้วเราก็เพิ่งมาเดิน <laughs> ไม่ใช่เดินจนตลาดวาย